ของท่านนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอยินดีต้อนรับ ทุกท่าน สู่พื้นที่อำเภอชะอำ พี่แดงก็มองเอ๊ะผมต้อนรับสู่ชะอำทำไมผมเป็นคนเกิดที่ชะอำเนี่ยนะครับเกิดที่หมู่บ้านบางควาย ห่างจากนี่ไป9 กิโลชายทะเลเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ถือเป็นตัวแทนคนเพชรบุรีแล้วกันนะต้อนรับพวกเราทุกท่านนะครับ ทั้งทุกเขตที่จะมา สัมมนาตัวแทนสหกรณ์ในวันนี้นะครับ แล้วก็ หากมีอะไรให้ช่วยเหลือก็ยินดีนะครับผมก็คงจะอยู่ ร่วมงานของเราจนถึงพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคงแยกย้ายจากกันกลับไป ก็คงสงสัยว่าเอ๊ะเป็นเขตต2ทำไมมายุ่งอะไรกับต1เพราะผมเป็นคนที่นี่นะครับทางแล้วผมเป็นรองประธาน คณะกรรมการดำเนินการด้วยนะครับและอีกตำแหน่งหนึ่งในสหกรณ์คือเป็นประธานอนุกรรมการเงินกู้นะครับหลายท่านคง นี่แหละตัวใหญ่เลยตัวเงินกู้เนี่ยนะสำคัญ3 ล้านได้ครับเดี๋ยวจะเพิ่มเป็น3.5 ล้านนะครับ กำลังจะประชุมกับสมาชิกเดี๋ยวคุยกับผู้การโจมดูนะว่าพอไหวไหม3 ล้าน 5 3 ล้าน 5ก็อย่างน้อยเอาที่ผมไปล้านหนึ่งก่อน นะครับ อีกประเด็นหนึ่งในก็ต้องขอบคุณสหกรณ์ด้วยที่เลือกพื้นที่ชะอำเมื่อกี้ทุกคนก็แย่งกันไปจัดนู่นจัดนี่ผมก็เรียนว่าชะอำก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับเป็นชายทะเลที่สวยงามนะครับขอบคุณทาง ผู้จัดการสหกรณ์ที่เลือก พื้นที่อำเภอชะอำ มาใช้เงินกัน แล้วก็ให้พวกเราได้มาละลายซับกันบ้างพอสมควรชะอำไม่แพงนะครับไม่เหมือนหัวหินหัวหินจะแพงนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือก็ในนามของกรรมการ ดำเนินการแล้วก็ผู้จัดการธนาคารของสหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ยินดีต้อนรับตัวแทนทุกท่าน ก่อนอื่นเนี่ยก่อน คงพูดรวมไปเลยดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเรียนให้ทุกท่านว่าทุกท่านเนี่ยตัวแทนสหกรณ์เนี่ยเป็นตัวแทนเป็นบุคคลสำคัญ ที่ สหกรณ์เนี่ยต้องอาศัยท่านในการทำงาน สมาชิกของเรามีประมาณเกือบ 30,000 นะฮะถ้าผมนับไม่ผิดเนี่ยประมาณ 28,000 กว่าแล้วก็มีสมทบอีกรวมแล้วเกือบ 30,000 แล้วพนักงานสหกรณ์เรามีอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดจริงๆนะ37 คนเองนะ รวมผู้จัดการ1ท่านผู้ช่วยอีก2ท่านนะครับ แล้วก็มีแม่บ้านอีกท่านหนึ่งเนี่ยซึ่ง3ท่านนี้ก็คงจะ4ท่านเนี่ยก็คงจะไปตอบอะไรท่านมากไม่ได้แต่ว่าพนักงานที่เหลืออีก20กว่าท่านเนี่ยจะมาดูแลพนักงานทั้งหมดเนี่ยคงจะลำบากแล้วก็ทั่วประเทศเลย เราก็ได้รับคำ เขาเรียกอะไร ให้ปรับปรุงอ่ะพวกเราก็จะต้องคุยกันทุกเดือนว่า ทางสหกรณ์ต้องปรับปรุงอย่างไร แต่การที่ การกระทำอย่างเนี้ยถ้าเราไม่มี ผู้แทนประจำการไฟฟ้าต่างๆหรือเขตต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้การสื่อสารต่างๆของเราเนี่ยไม่ทั่วถึง ซึ่งเมื่อกี้น้องหน่องเนี่ยก็ได้ถามพวกเราแล้วซึ่งบทบาทหน้าที่พวกเราเนี่ยพวกเราก็เข้าใจดี ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เมื่อวัน ที่3ที่ผ่านมาเนี่ยผม มองหนุ่มๆอย่างนี้นะครับเข้าโครงการแล้วนะครับโครงการเกษียณอายุราชการนะครับ เข้าไปโครงการ ไปนั่งอยู่ปรากฏว่าโดนต่อว่าครับหาว่า เรื่องนี้ก็ไม่รู้เรื่องนั้นก็ไม่รู้ทำไมนะทำไมถึงไม่มีใครบอก คนคนนี้อยู่สุพรรณบุรีนะครับเขตไหนไหมเจ๊แดง นั่นแหละโอ้ผมบอกไม่รู้เพราะอะไรล่ะไม่รู้เพราะอะไรตัวแทนไม่บอกหรือไงก็ไปว่าคุณที่จริงนะครับผมเองผมก็ฟังวันนั้นก็ฟังคุณวิพูดนะผู้จัดการสหกรณ์ขึ้นไปพูดเนี่ย พูดแทนสหกรณ์เนี่ยท่านก็พูดดีพูดเข้าใจ แต่ว่าเขาบอกเอ๊ะเรื่องอย่างนี้ทำไมเขาไม่เคยรู้เรื่องเลยที่คุณวิพูดผมบอกอ้าว นะ ผมก็บอกเราไม่คุยกับตัวแทนเหรอทำไมไม่ตัวแทนของสุพรรณบุรีนะหรือตัวแทนอะไรเงี้ยนะจริงๆตัวแทนของเราเนี่ยพวกเราทุกท่านในที่เนี้ยผมคิดว่าก็ได้ผ่านการ เขาเรียกอะไรรับรู้ข้อมูลข่าวสารของสหกรณ์มากพอสมควร ดังนั้นตรงนี้แหละครับที่ผมเรียนว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สหกรณ์เองตระหนักดีว่าพวกท่านเป็นคนสำคัญเนี่ยก็จึงจัดสัมมนาขึ้น ปีหนึ่งสองรุ่น นะครับแล้วก็ให้ก็คงดำเนินต่อไปส่วนจะที่ไหนนะครับไม่ต้องผูกขาดชะอำนะครับเพราะปีนี้ผมคง เขาเรียกอะไรหมดวาระของผมเดือนมีนาก็หมดแล้วนะครับรับปันผลงวดสุดท้ายแล้วก็คงหมดวาระแล้วต่อก็ไม่ได้ว่า4 ปีครบแล้วนะครับก็คงต้องอยู่อย่างนี้ต่อไป ต้องหมดวาระก็ต้องฝากพี่โจมพวกนี้ไว้ว่า เราจะต้องปรับปรุงเนี่ยให้ตัวแทนสหกรณ์เราเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็ไปให้ความรู้ต่างๆกับเพื่อนพนักงาน อย่างที่พวกเราตอบกันเริ่มต้นพนักงานเข้าใหม่เนี่ยสิ่งที่เขาต้องรู้ก็คือทำไมต้องเป็นสมาชิกสหกรณ์ เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรซึ่งผมทราบว่าพรุ่งนี้มั้งพรุ่งนี้ท่านผู้ช่วยจะพูดใช่ไหมครับท่านผู้ช่วยผู้จัดการจะพูดเองใช่ไหมครับ เรื่อง วันนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ยพวกเนี้ยถ้าท่านเข้าใจเนี่ยแล้วท่านสามารถบอกเมื่อกี้มี พี่แดงหรือเปล่าเมื่อกี้พี่แดงป่ะที่บอกว่าจะให้เด็กใหม่มาสมัครหมดอะ ใช่ไหมพูดป่ะ ใครทางใครทราบไม่ทราบนะ ก็คือถูกต้องนะครับผมเองผมเป็นผู้บริการเขตเนี่ยพนักงานเข้าใหม่ผมพูดเลยนะครับว่า ชีวิตของหนูๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็น Generation Y แล้วนะครับไม่เหมือนรุ่นพวกผมที่เป็น Generation X ที่ทุกอย่างต้องปากกัดตีนถีบเงินเดือนเข้ามา 1,850 บาท ได้ค่าทดลองงานวันละ84 บาทนะ เดี๋ยวนี้ 180,000 นะก็นิดหน่อยห่างกันนิดหน่อยเองนะ <laughs> ก็บอกพวกเราว่านี่คือ มันเป็นคนละ generation ผมก็เลยบอกว่า พนักงานใหม่เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงดีกว่าพูดให้ชัดๆเลยพนักงานใหม่รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ใช่ใครหรอกครับลูกพวกเราเองทั้งนั้นแหละถูกไหม ลูกๆพวกเราทั้งนั้นแหละผมก็เลยบอกว่าพ่อแม่มึงรวยแล้วไปใช้อะไรมากมาย มาออมทรัพย์ดีกว่าสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยนะถ้าคนหนึ่ง รู้จักออมสักเดือนละ1,000หรือ 2,000เนี่ยนะผมว่า โอ้โหบั้นปลายชีวิตนะครับมีเงินเป็นสิบสิบล้านนะครับนะผมเองตอนเข้าผมจำได้สหกรณ์เข้าใหม่เนี่ยตอนผมเข้าเนี่ย ไม่ถึง100 บาทมั้งผมฝากแรกๆมาตอนหลังเนี่ยฝากเยอะหน่อยแล้วตอนใกล้เกษียณค่าใช้จ่ายมันไม่ค่อยมีก็เลยฝากไปเดือนละ50,000นะครับ ก็เลยก็ยังน้อยอยู่บางคนเนี่ยฝากเดือนละแสนก็มี เพราะว่าเขาใกล้เกษียณนะครับก็เรียนว่ามันรู้ว่าสายแล้วไงเหมือนคนที่ไปช่วยแนะนำเด็กเข้าใหม่เนี่ยผมขอบคุณมากนะเด็กเข้าใหม่เนี่ยควรจะรู้เรื่องพวกนี้ สวัสดิการต่างๆซึ่งเดี๋ยวทางผู้ช่วยผู้จัดการจะมาพูด จนกระทั่งถึงออกถึงผมเนี่ยเกษียณเนี่ย ก็ยังตามให้เงินเลยครับสหกรณ์เนี่ยเราถ้าเราเป็นสมาชิกก็ยังตามให้เงินอยู่ พอเกษียณแล้วก็ยังตามให้เงินแม้กระทั่งเสียชีวิตนะยังเป็นกรรมการไม่ใช่กรรมการยังเป็นสมาชิกเขาก็มีค่าใช้จ่ายถ้าจำไม่ผิด50,000นะ ไม่น้อยนะครับ ที่ไม่น้อยเนี่ยถ้าถามตรงนี้ว่าสมมุตินะครับ ตัวแทนต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ผมเป็นกรรมการเงินกู้เนี่ยมา2 ปีแล้วปีที่แล้วผมก็เป็นกรรมการเงินกู้ปีนี้ก็ประธานเงินกู้อีก สิ่งที่พบเนี่ย จะเจอว่าพนักงานมีปัญหาการเงิน แล้วที่เกษียณแล้วนะครับที่เกษียณแล้วขอลาออกเลย เพื่อจะเอาหุ้นสหกรณ์เนี่ยไปใช้หนี้ หรือ ทำนองนี้ครับ ทางสมาชิกเนี่ยตัวแทน พนักงานตัวแทนสหกรณ์เนี่ยพวกเราเนี่ยก็จะให้ความรู้เขาว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผู้ที่เกษียณแล้วเนี่ยกู้ได้ตั้งหลายรูปแบบ ถ้ากู้ 50% นี่ต้องส่งไหมครับต้องผ่อนส่งไหม10 ปีเงินกลับมาเท่าเดิมนะครับ ให้ ใช้เวลา10 ปีถ้ากู้ 50% ก็เงินเนี่ยถ้าเราให้คำแนะนำเข้าไปเนี่ยเขาจะเข้าใจ แล้วสิทธิประโยชน์ต่างๆเขาก็ไม่เสียไปนะครับจริงไหมครับเขาก็ยังเป็นสมาชิกอยู่ได้รับการติดต่อดูแลจากสหกรณ์ของเราอยู่นะครับ เรื่องต่างๆเวลาเรามีการจะเขาเรียกอะไรประชุมหรือว่ามีอะไรเงี้ยตัวแทนก็ต้องเป็นผู้ที่จะประสานงานกับเพื่อนพนักงานให้เข้ามา แล้วก็ ที่เราเจอมากที่สุดเมื่อปีนี้ก็คือ สหยูเนียนของจันทร์ เป็นปัญหาที่ถาโถมเข้ามาในบรรดาสหกรณ์ออมทรัพย์มาก สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ย ผมถามว่าคนเนี่ยหวั่นไหวในเรื่องนี้ แล้วก็พวกเราก็ต้องช่วยกันดูเราก็ต้องมาดูว่าต้องติดตามข่าวสารจากสหกรณ์ว่าเท็จจริงเป็นไงสหกรณ์ของเราเนี่ย อย่างวันนี้ผมก็จะขอเรียนนิดหนึ่งว่าสหกรณ์ของเราเนี่ยในการที่จะลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยนะ ผมเรียนว่าคณะกรรมการ แผนการเงินนะครับนี่คือหัวใจหลักของสหกรณ์นะครับแผนอนุกรรมการแผนการเงินเนี่ยก็เป็นผู้ที่กำหนดแผนว่าเงินของเราเนี่ย 22,000 ล้านบาทเนี่ยทุนเรือนหุ้นของเราเนี่ยจะไปลงทุนอะไรอย่างไร ให้พนักงานกู้เนี่ยเยอะที่สุดอยู่แล้วหรอกหน้าที่ผมจะต้องเขาบังคับทางประธานเงินกู้ต้องปล่อยกู้ให้ได้โดย เฉลี่ยแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่าเดือนละ400-500 ล้านบาทโดยให้คงยอดไว้ประมาณ 19,000 ล้าน เก่งไหมคนไฟฟ้ากู้เก่งไหม เฉลี่ยแล้วคนหนึ่งกู้500,000เจี๊ยบกู้ไว้บ้างอย่าง นะ ของผมก็น่าจะฉุกเฉินจบไปแล้วนะ ผมถูกบังคับให้กู้ฉุกเฉินเหมือนกันนะกู้แล้วเพื่อไปซื้อหุ้นแล้วก็จะได้จบจะได้สหกรณ์จะได้ดอกเบี้ยจากผมมั่งนะครับตรงประเด็นเนี้ยก็คือการที่จะ ถ้าเราดูตรงไปตรงมาเงินกันด้วยตรงไปตรงมาไปลงทุน ปันผลสหกรณ์ปีที่ผ่านมา 6.2 นะ จ่ายคืนเท่าไหร่ครับ 15% ใช่ไหมดอกเบี้ยจะเห็นว่าสหกรณ์ก็พยายาม balance ระหว่างคนแก่ที่เกษียณอายุไปแล้วกับคนที่ยังอยู่และคนที่กู้นะฮะเราต้อง balance คน3กลุ่มเนี่ย อนุกรรมการแผนการลงทุนก็จะมาดูว่าต้นทุนการเงินเมื่อกี้มีคนบอกว่าไปฝากสหกรณ์เยอะๆนะหุ้นโอ้โหนั่นต้นทุนสูงที่สุดเลย6กว่าๆแต่ ทำยังไงให้ต้นทุนการเงินมันต่ำที่ทุกวันนี้สหกรณ์โดย อนุกรรมการแผนแล้วก็ทาง ผู้บริหารของสหกรณ์เนี่ยก็ได้พยายามทำว่าต้นทุนการเงินเราอยู่ประมาณ 4% พอเราปล่อยกู้ได้ 6.5 เราก็มีมาร์จิ้นนี้ขึ้นมาได้ใช่ไหม มากเนื่องจากเรามีการลงทุน2รอบหรือ3รอบนะครับก็เมื่อวันเสาร์ที่แล้วทาง สหกรณ์ออมทรัพย์นี่ก็ให้ผมเนี่ยได้ไปร่วมสัมมนากับทาง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสหกรณ์ออมทรัพย์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่หาดใหญ่ ผมก็ไปได้ฟังเรื่องอย่างนี้มาครับการลงทุนเนี่ย มันแล้วแต่คือท่านเป็นตัวแทนท่านต้องเข้าใจด้วยว่า สหกรณ์ของเราเนี่ยสหกรณ์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยไม่เหมือนสหกรณ์ครูไม่เหมือนสหกรณ์ของตำรวจนะฮะสหกรณ์ออมทรัพย์นะผมพูดสั้นๆนิดสหกรณ์ออมทรัพย์สหกรณ์มันมีหลายประเภทแต่สหกรณ์เรากำลังอยู่ในกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ย สหกรณ์เราเนี่ยเงินเหลือเยอะแยะเลยเงินเรามากแต่ขณะเดียวกันเพื่อนพนักงานก็กู้มาก งั้นผลตอบแทนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมี แต่สหกรณ์ของครูสหกรณ์สาธารณสุขสาธารณสุขก็เงินเหลือนะครับสหกรณ์ ตำรวจเนี่ยเงินไม่พอเขาก็ไปกู้จุฬาไง สหกรณ์จุฬาเนี่ยอาจารย์รวยๆทั้งนั้นเลยสอนแป๊บเดียวก็10,000แล้วเขาก็สบายใช่ไหมไม่เหมือนพวกเรา ทีนี้เขาก็มีกิจกรรมแบบหนึ่งแต่ของไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราก็หากินกับพวกเรากันเองก็ทำอย่างเงี้ยแต่อีกส่วนหนึ่งก็เราก็ไปลงทุนในตราสารหุ้นกู้นะครับแล้วก็เอามาลงทุนใหม่ สองรอบนี่เราก็กำไรมากมายนะครับก็เรียนว่า ให้ท่านต้องเข้าใจว่า กรรมการดำเนินการแต่ละชุดละชุดเนี่ยก็ไม่พ้นประเด็นอย่างนี้ที่ว่าเราต้อง เอาไปลงทุน ทีนี้เมื่อกี้ประเด็นที่ว่าเราก็ต้องสมมติถ้าสหกรณ์ครูที่ใดที่หนึ่ง มาขอให้ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยสหกรณ์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเอาเงินไปฝากสัก100 ล้าน ให้ดอกเบี้ย 5% เขาชอบให้ประมาณ5นะ เชื่อไหมครับว่า เจ้าหน้าที่ของสหกรณ์โดยผู้จัดการเนี่ยพี่วิเนี่ยครับแล้วก็ทางกรรมการแผนจะต้องชำแหละสหกรณ์นั้นเลยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยว่ามีส่วนเกี่ยวพันกับใครบ้างมี ความคล่องตัวมีฐานะการเงินเป็นไงหมดเลย แล้วถ้าใครไปเกี่ยวข้องกับยูเนียน หรือว่าเป็น อันดับที่2เราก็ยังไม่ให้กู้นะครับก็เรียนว่าขอให้พวกเราเข้าใจว่าความมั่นคงในสหกรณ์เราเนี่ย ก็ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างนะครับเราอยู่ในลำดับที่5ของประเทศเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ดีมากๆนะครับมันนั้นความมั่นคงแล้วเราไม่ไปลงทุนในเรื่องแบบนี้นะครับ อย่างเมื่อวัน นั้นวันมีวันหนึ่งเมื่อวันที่3ผมไปที่สนามบินดอนเมืองแล้วก็ไปนั่งทานกาแฟเพื่อรอแขกคนหนึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจว่า ลอตเตอรี่ ยังมีการอย่างนี้กันอีกเลยผมนั่ง โต๊ะกาแฟเก้าอี้เนี่ยมันติดกันเขาก็นั่งมา20 ล้านต้องไปให้นายก่อนเพื่อจะเปิดบัญชีออกมาเอาลอตเตอรี่ออกมา ผมว่าเดี๋ยวนี้คนเรายังถูกหลอกกันนี้อีกเลย แต่ผมก็ไม่กล้าหันไปมองเขานะครับว่าเป็นยังไงในสหกรณ์บางสหกรณ์ก่อนก็เคยลงทุนกันอย่างนี้ แต่สหกรณ์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่มีนะครับขอเรียนให้ตัวแทนสหกรณ์ทุกท่านทราบนะครับว่า ขอให้เพื่อนพนักงานได้มั่นใจว่าการลงทุนหรือการใช้เงินต่างๆของกรรมการสหกรณ์หรือว่าตัวผู้จัดการเนี่ยเราดำเนินการไปอย่าง นะครับก็ถือว่า ถ้าท่านเข้าใจเนี่ยบทบาทสุดท้ายของท่านคือท่านต้อง เอาข้อมูลข่าวสารเนี่ยแลกเปลี่ยนกับมวลสมาชิกแล้วพอแลกเปลี่ยนเนี่ยสมาชิกอาจจะถามท่านมาซึ่งท่านตอบไม่ได้เนี่ยท่านก็ถามมากลับมาที่สำนักงานตัวผู้จัดการไม่ใช่ตัวท่านผู้จัดการของสหกรณ์นะครับไม่ใช่ผู้การไฟฟ้านะครับผู้การสหกรณ์ นี่อย่างที่ผมเรียนนะครับเนื่องจากว่า คู่สายต่างๆเราก็พยายามแล้วนะแก้ไขทางสหกรณ์เองก็โดนกรรมการ complain แก้ไขว่าเราต้องเปิดคู่สายอย่างนี้อย่างนี้นะคนที่นั่งเคาน์เตอร์เนี่ยห้ามรับโทรศัพท์ front office เรารับโทรศัพท์ได้ไหมเจี๊ยบเคยอยู่ front office ไหม ห้ามนะครับของสหกรณ์นี่มีกฎกติกาไม่ให้รับเอาไปไว้หลัง back office แล้วก็จะคุยกับแฟนก็ไม่ได้จะเล่นไลน์ก็ไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับก็เรียนว่าของสหกรณ์เขาก็เริ่มพัฒนาขึ้นไป
ครับผม
ผมก็เลยถามตรงนี้ตัวแทน
ครับผม
ผู้แทนทั้งหลายเนี่ยนะ
อ่ะ
มีตัวผู้แทนคนไหนยังไม่เคยไปที่สำนักงานสหกรณ์ของเราบ้างครับมีไหม
ได้ ได้ไป ฮะ อ่าไป
ไปกันหมดแล้วนะครับ
ฮะอะไร
ไปค่ะไม่ไปไม่ใช่ตัวแทนก็ต้องเข้ามาแล้ว
จะบอกเลย
ต้องไปนะครับแล้วปัญหาใหญ่ที่สุดของตัวแทนก็คือเรื่องเงินกู้นั่นเองใช่ไหม
ว่า มี ด้วยใส่เอว
พนักงานเนี่ยเรื่องฝากไม่เท่าไหร่นะฝากเนี่ยอย่างคนเกษียณเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกแล้วคนเกษียณเขาก็มีเรื่องหนึ่งคือเขาจะฝากสุขเกษียณอย่างไร
ใส่ไม่มี แต่เดี๋ยว ตีเลย
จะคงเงินไปใน
เดี๋ยวตัว
วางแผนเขายังไงถ้าเขาไปในหุ้นเนี่ยโดยถัวเฉลี่ยแล้ว
มันตัวอะไรมันตัว 200มั้ง
6% ทั่ว5ล้านก็ได้ปีละ 300,000นะก็บอกเขาอย่างนี้การันตีนะแต่ส่วนที่เกินก็ว่าไปอย่างผมนี่ชอบแอบ
อ๋อเดี๋ยวกี่ตัว เดี๋ยวดูให้เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวทำไปตีเปิดก่อน ทำไปตีเปิดก่อน
เมีย โบนัสก็บอกเมียปีละแสนก็ให้เขาปีละแสนพอ
นี่ทำไปตีเปิดเลย
นะไอ้เจี๊ยบไปจะไปบอกแฟนผม
ได้ได้ได้
แกสายไปซะแล้วจบแล้ว นะ ก็ให้แค่ปีละแสนก็บอกกำไรได้โบนัสเท่านี้แหละเอาไปปีละแสนนะครับก็ลงทุนแล้วก็ไปที่เหลือสุขเกษียณหรือจะเอาสุขเกษียณเอาไว้เต็มก่อนแล้วก็ค่อยทยอยไปซื้อหุ้นคนเกษียณซื้อหุ้นในเดือนเท่าไหร่ครับ ไม่เกิน100,000นะครับแล้วพวกเราอ่ะ เนี่ยพวกเราต้องเข้าใจประเด็นนี้แล้วก็จะตอบมวลสมาชิกได้นะครับ เอ้เงินโบนัสออกเงินโบนัสไปซื้อได้ไหม
เริ่มตั้งแต่ปี
เราเปลี่ยนแล้วนะ ไม่ใช่ เพราะเนื่องจากโบนัสมันออกพร้อมกับเงินเดือน ผมเลยไปซื้อมาอีก200,000เหมือนกันนะเราเข้าใจกันได้ไม่ได้นะของเราก็ได้ครั้งละ50,000เอ้ยไม่ใช่50,000ไม่เกิน คงเหลือ ฝั่งขวานะครับเข้าใจกันนะ
มันเหลือ3,000
เฮ้ยมีเหรอกู้สหกรณ์ไม่ได้แล้ว 3,000 แล้วกู้แล้วต้องเหลือเท่าไหร่ 7,000
7,000
นะ
งั้นมันก็ไปเอาออมสินมาอีก
โอ้โหถ้างั้นสหกรณ์นี่กำลังจะพูดเลยเจี๊ยบชี้ประเด็นเนี่ยหน้ามาทั้งนั้นเลย คือสหกรณ์ไม่ที่เป็นที่แก้ปัญหาทุกอย่างนะครับแต่ว่าสหกรณ์พยายามจะช่วยพนักงานให้เข้าใจว่า ดอกเบี้ยสหกรณ์เนี่ยถูกมากแล้วก็ถูกกว่าข้างนอกงั้นการรวมมาแล้วก็มาให้สหกรณ์เคลียร์เนี่ยดีนะครับ มีล่าสุดที่เราอนุมัติเงินกู้ไปล่าสุดเนี่ย ได้รับเงินเดือนเนี่ยประมาณเดือนละ 7,000 เองเหลือนะฮะแต่หลังจากกู้สหกรณ์ใหม่แล้วก็ไปโปะหนี้ทุกอย่างแล้วเขารับเงินเดือนเพิ่มเป็น 18,000 ก็เนื่องจากไปตัดอย่างอื่นหมดนะอันนี้เราก็อนุมัติให้เนื่องจากเขาวางแผนการเงินมาดี จากที่ผมได้เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับว่า ความสำคัญของตัวแทนสหกรณ์ซึ่งเนื่องจากว่า พนักงานสหกรณ์เนี่ยมีจำนวนแค่30กว่าท่าน การที่พวกเราได้มาช่วยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีแต่พวกเราเนี่ยจำเป็นต้องรู้ว่า ขั้นตอนต่างๆมันเป็นยังไงตรวจเอกสารอย่างไรอะไรนี่นะ เราก็ต้องเป็นผู้ให้คำปรึกษาพนักงานนะครับถ้าท่าน ไม่มั่นใจไม่รู้ต้องถามกรรมการสหกรณ์แล้วก็ตอบเพื่อนพนักงานให้ได้ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งขอพูดตรงนี้นะเพื่อให้ท่านได้ไปแก้ข่าวนี้ด้วยนะครับมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในไฟฟ้าเขตใดเขตหนึ่งก็แล้วแต่ น่าจะเขตเดียวกับแดงนี่แหละ ขอกู้เงินนะครับกู้เงินซื้อบ้าน เขาบอกเขาไม่กู้สหกรณ์หรอกช้า เขาไปกู้ธนาคารดีกว่าอันนี้แล้วแต่จะคิดนะครับ ผมเรียนว่าผมประธานกรรมการเงินกู้เนี่ยอนุกรรมการเงินกู้เนี่ยเดือนต่อเดือนทั้งนั้นเลยแต่ที่ช้ามันต้องเข้าแถวบ้าง เพราะพนักงานเรามีไม่เท่าไหร่ก็ต้องเข้าแถวไปเราอยากออกมากจะตายเพราะว่ายิ่งออกเร็วมันก็ได้ดอกเบี้ยเข้ามานะครับแล้วรับรองได้ว่าการไปธนาคารเนี่ยเขาเข้าใจผิดว่าการไปธนาคารจะได้เร็วกว่าสหกรณ์ไม่จริงอะครับผมว่าไม่จริงแน่นอนนะครับขอให้ แต่คงรู้ว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นคือใครนะเขาก็ไปกู้แบงก์ละ ก็คือว่า เขาอาจจะมีความสนิทสนมกับแบงก์ว่ามันรวดเร็วหน่อย แต่สิ่งหนึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือความถูกต้องของเอกสาร ถ้าตัวแทนได้ช่วยกันดูแลให้เขาให้ถูกต้องแล้ว ง่ายทุกวัน อย่างพนักงานผมเนี่ยฝากผมเอามาให้วันเนี่ยวันนี้คือหัวหน้าฝ่าย ธุรการใช่ไหม อาทิตย์หนึ่งก็ได้เงินละเขากู้เงินซื้อบ้านล้านหนึ่งเขาก็ได้ละ คือผมว่าถ้ามันถูกต้องหมดมันก็ได้หมดนะ
ใช่มันก็ไว
ครับนะมันไม่ต้องเข้าไปประชุมอนุกรรมการหรือกรรมการใหญ่ด้วยซ้ำนะครับขอให้พวกเราเข้าใจอย่างนี้นะครับ ว่ามาใช้เมื่อเราเป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ยใช้สวัสดิการตรงนี้ให้เต็มที่นะครับแล้วเหมือนหมุนเวียนมันก็กลับมาถึงพวกเราดอกเบี้ย 6.5 ก็จริงแต่ตอบคืนมาเท่าไหร่ 15%
เฉลี่ยคืนกับปันผลเยอะนะคะเป็นเงินเก็บก้อนหนึ่งเลยนะ
ครับ ครับ นี่แหละครับที่ผมเอาไปเที่ยวได้บ้างนะครับไม่บอกเมียเลยไม่เคยบอกนะผมก็เก็บของผมไว้เนี่ย นะครับก็คง สิ่งหนึ่งที่ผมย้ำพวกเราหนึ่งต้องรู้นะครับต้องรู้บทบาทหน้าที่ตัวเองก่อนแล้วก็ข้อสองก็ต้องรู้จักสหกรณ์ให้ถ่องแท้แล้วถึงจะแนะนำเพื่อนสมาชิกนะครับ ข้อสุดท้ายก็คืออยากจะขอให้พวกเราเนี่ยได้ช่วยกัน เก็บข้อมูลเก็บปัญหาต่างๆ ความคิดของแต่ละคนแต่ละท่านของเพื่อนพนักงานเนี่ยมีประโยชน์นะครับบางท่านคิดคือ พูดไงอ่ะพูด คือถ้ากรรมการสหกรณ์ไม่เคยไปตกระกำลำบากแบบนั้น ก็จะไม่เข้าใจบทจิตใจเขา ประธานเงินกู้ไม่เคยกู้ธนวัฒน์เนี่ยเป็นไปได้ไหม เจี๊ยบว่าดีไหมไม่เคยกู้ธนวัฒน์ไม่เคยเดือดร้อนเลยว่าธนวัฒน์เป็นยังไง
ใช่มันเลยไม่รู้หรอกว่าความต้องการการใช้เงิน
แล้วจะเลยไม่เข้าใจคนไงใช่ไหม <laughs> ความหมายผมเนี่ยก็คือฉะนั้นการที่เพื่อนพนักงานในต่างจังหวัดหรือการไฟฟ้าสาขาย่อยๆเนี่ยที่เขารู้เขามีปัญหาเนี่ย ถ้าท่านมีโอกาสนะครับคุยกับเขาว่าเขาอยากได้อะไร อย่างเวลากรรมการอย่างพี่วิเนี่ยพาหรือว่าผู้ช่วยผู้จัดการเข้าพาทีมงานไปเยี่ยมเนี่ยก็จะมาความทั่วถึงไม่มีเพราะเนื่องจากงานเรามันต่อเนื่องนะครับ24ชั่วโมงงานพวกเราเนี่ยการที่คนหนึ่งจะมาให้ข้อมูลสหกรณ์หรือมาถามปัญหาเนี่ย อาจจะไม่ทันในวันนั้นหรือจังหวะเวลาไม่ตรงกันก็ขอให้พวกเราเนี่ยช่วยเอาข้อมูลพวกนี้มาให้ทางสหกรณ์ด้วยว่าเราควรจะปรับปรุงไปในทิศทางใด สหกรณ์ไม่ได้อยู่ไปอีกแค่5ปี6ปีหรือ10ปีผมอยากให้พวกเราได้มองว่าสหกรณ์ต้องอยู่คู่กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไปนานเท่านาน แล้วก็เป็นที่พึ่งของพวกเราเป็นที่พึ่งของคนแก่ยามยากอย่างผมซึ่งจะไม่มีเงินเดือนในอนาคตแล้วเนี่ย
ต้องใช้
นะ
พอเกษียณไปเราก็ต้องใช้สวัสดิการ
ใช่ใช่ ถ้าเจี๊ยบจำด้วยถ้าผมตายเนี่ยเอา50,000ไปให้บ้านด้วยนะที่บ้านพี่ให้พี่ทุยนะ
ไม่ปกติได้มากกว่า50,000ไม่ใช่เหรอตาดีซบซ้อน
ฮะ เอ้ย50,000เดี๋ยวไม่เชื่อถามผู้ช่วยดูว่าคนแก่ตายเนี่ย50,000นะช่วยเอาไปให้ที่บ้านด้วยนะ ต้องเบิกภายในกี่วัน90วันใช่ไหม นะเดี๋ยวท่านผู้การก็จะมาเล่าให้ฟัง นะครับก็ ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ขอเรียนว่าขอขอบคุณ เพื่อนพนักงานที่อาสามาเป็นตัวแทน เมื่อเราเป็นตัวแทนแล้วเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ ต้องไม่ถึง 100% หรอกก็ให้ดีที่สุดแหละเพราะว่าพนักงานทุกคนนะครับท่านจำไว้อย่างว่าถ้าเขากู้เนี่ยเขาอยากได้เร็ว แล้วอยากได้เร็วแล้วให้เขาทำยังไงให้เขามาเอาเอกสารมาถึงสหกรณ์ให้ได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ให้เขาพยายามเอาข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดแล้วก็จะกู้ได้ และคณะกรรมการเงินกู้เอง ที่จริงวันนี้เราจะมาประชุมเงินกู้กันเพื่อจะขยายวงเงินกันเนี่ยแต่วันนี้เนื่องจากว่าทางแผนการเงินเนี่ยบอกว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้งี้เราก็พอจะได้กำไร พอกำไรเนี่ยพอจะมีโบนัสไม่ใช่โบนัสเขาเรียกอะไรปันผลยังอยู่ประมาณ6อยู่เพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวแต่เงินกู้ก็ต้องปล่อยขยายเพดานเงินกู้ออกไปอีกน่าจะถึง335นะ
จาก5แล้วทีนี้ให้อยากจะขอให้ขยายจำนวนงวดด้วยคะ
อ๋อเดี๋ยว
ถ้าเกิดว่าขยายแต่เงินกู้แต่ไม่ขยายจำนวนงวดบางคน
ผ่อนไม่ไหว
ใช่เพราะเขาส่งไม่ไหวมันก็จะแน่นอีก
ใช่ นะ ผมก็ขอบคุณที่เจี๊ยบช่วยบอกนะแต่ว่าเจี๊ยบวันนี้เรามางานอะไรเนี่ย
อบรมตัวแทนสหกรณ์
สหกรณ์ออมทรัพย์นะฮะไม่สหกรณ์กู้ทรัพย์เลยนะ
มันก็ต้องไปควบคู่กันนะคะกู้กับฝากถูกไหมคะ
ผม ครับผมเป็นประธานเงินกู้นะครับแต่ผม น้ำตาแทบไหลเวลาคนกู้จริงๆนะผมพูดว่าเฮ้ยนี่เกษียณ65เงินยังไม่พอเลยเนี่ย จริงๆคือขอให้เข้าใจ นอกจากขากู้แล้วก็ต้องขาออมแบบเจ๊แดงเจ๊แดงแกรวยพูดไม่ได้เจ๊แดงคนนครปฐมนี่เขารวยแล้วคือ คือพอเราต้องรู้จักอดออมด้วยนะครับพวกเรานะแต่เป็นตัวแทนเราต้องสอนก็สองแบบหนึ่ง
มีฝาก
ปกติอดออมแล้วถ้าไม่ไหวจริงก็มากู้สหกรณ์ นะครับ
ดีกว่าเขาไปกู้ร้อยละ 20
จ้า จ้าจ้าสหกรณ์เข้าไปเคลียร์ได้หมด ครับก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับผมคิดว่าการที่ผมได้พูดคุยกับพวกเราทำความเข้าใจแล้วก็ขอบคุณพวกเราแทนสหกรณ์เนี่ยก็หวังว่าพวกเราก็จะเป็นตัวแทนที่ดีเนี่ย ให้สหกรณ์ด้วยนะครับแล้วก็ใช้เวลา2 วันนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับขอเปิดการสัมมนาในวันนี้ครับขอขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพี่วรานะคะท่านรองประธานกรรมการดำเนินการนะคะก็ในวันนี้ยังมีกรรมการมาอีกหลายท่านเลยทีเดียวต้องขออนุญาตเรียนเชิญกรรมการทุกท่านด้านหน้าเลยค่ะ